สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะเรามาพูดถึงเจ้านี่กันนะคะเซตใหม่เลยนะคะ AQUAporin ของทาง Eucerin แล้วพิมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าตอนที่ไปงานเปิดตัวของเขาเนี่ยมันดีกว่างานอื่นๆขนาดไหนนะคะเอาละค่ะถ้าอยากทราบไงก็ติดตามชมได้เลยค่ะงานนี้ก็จัดไปเมื่อตอนเดือนสิงหาคมนะคะก็คือเป็นงานเปิดตัวเจ้าลายนี้นะคะเจ้า Eucerin AQUAporin Active นะคะผลิตภัณฑ์ที่เขาเอามาให้ลอง test ในวันนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวนะคะก็คือจะเป็นที่อยู่ในเซตนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับ ใบหน้าทั้งหมดสาม สามอันนะคะเป็นสูตร Rich สูตร Light แล้วก็สูตรที่ผสม เอส พี เอฟ นะคะแล้วก็มีเจ้าตัวนี้ค่ะ AQUAporin Active นะคะที่เป็นออกเนื้อเจลโลชั่นสำหรับทาที่ตัวนะคะคือจะบอกว่าอันนี้กลายเป็น ที่รักมากๆเลยนะคะเพราะว่าหน้าแข้งหนังจระเข้ <laughs> ก็ไม่ค่อยแตกมากเท่าที่มันควรจะแตกแล้วนะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยแปลกมากเลยเออแล้วอันนี้เขาเป็นสูตร light ด้วยนะทั้งๆที่เป็นสูตร light อะแต่กลับทำให้ผิวแบบว่า มันเติมน้ำจริงๆอะค่ะปกติแล้วเนี่ยทาโลชั่นที่แบบต่อให้เนื้อหนาๆที่พอทาไปสักพักหนึ่งพอมันซึมหมดนะผิวก็กลับมาแตกเหมือนเดิมนะคะแต่อันนี้เนื้อ light แต่ไม่แตกไม่จระเข้ไม่น่าเชื่อเป็นไปได้ยังไง <laughs> นะคะตอนที่ไปถึงงานเนี่ยคือว่างานเขาจัดดีมากงานดีมากค่ะพิมพ์ในที่นี่หมายว่าพอไปถึงนะคะมีรถรับส่งดีนะคะพอเข้าไปที่งานปุ๊บมีกิจกรรมให้ทำก่อนที่จะถึงเวลาเพราะว่ามีหลายๆคนนะคะบล็อกเกอร์หลายท่านที่แบบมาก่อนเวลาอย่างวันนั้นเนี่ยก็คือเขาเป็นกิจกรรม paint ขวดนะคะเขาก็จะมีแบบเนี่ยเป็นสติกเกอร์ของ Eucerin ระบุไว้ป้ามีการเขียนชื่อระบุด้วยนะกลัวคนอื่นจะมาเอาขวดของตัวเองไปนะคะซึ่งงานฝีมือแบบนี้ไม่น่าจะมีใครมาเอาไปนะคะก็คือให้ใช้สี paint กระจกค่ะซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ทำนะคะพิมก็เลยเลือกลายที่มันเป็นแบบเนี้ยออกแบบธรรมดาธรรมดาเป็นลายจุดๆนะคะแล้วก็สีมีการปนกันจนมั่วนะคะเรียกว่าไหลลงมาเละเทะติดกันไปหมดแต่ไม่เป็นไรค่ะงาน art ของใครงาน art ของมันนะคะก็คือโอเคมีกิจกรรมให้ทำระหว่างรอคนอื่นๆที่เขากำลังจะมากันมีอาหารให้กิน <laughs> ก็แก๊กเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยงานทุกอย่างดีมากเพราะมันเริ่มตรงเวลาสถานที่จัดสวยงามค่ะสีออกสไตล์ขาวๆฟ้าๆแล้วก็บล็อกเกอร์แต่ละคนมีโอกาสมานั่งคุยกันแล้วก็นั่ง test ผลิตภัณฑ์ก่อนที่เราเขาจะเริ่มงานนะคะสำหรับของที่มีงัดออกจากกับงัดออกจากกล่องเลย <laughs> มีทั้งหมดสามสูตรนะคะสูตรอย่างที่บอกเมื่อกี้คือ rich นะคะเขียนชัดเจน บนหน้าหลอดนะคะ rich จะโฟกัสไหมคะวันนี้นะคะ rich นะคะแล้วก็มีสูตร light แล้วก็สูตรนี้นะคะที่เป็นสูตรผสม เอส พี เอฟ สูตร rich นี่คือสำหรับคนที่แบบผิวแห้งนะคะควรจะได้แบบเติมแล้วก็แบบให้เนื้อที่หนานิดนึงนะคะสำหรับสูตร light ก็คนที่แบบผิวออกแนวจะมันหรือบางคนอาจจะอันนี้ใช้กลางคืนนี้ใช้กลางวันก็ได้นะเพราะพิมคิดว่าบางทีเราชอบสูตรเดียวกันแต่ว่ากลางคืนเราแบบไม่ต้องไปเครียดใช่ไหมว่าผิวหน้ามันจะมันออกมาแต่งหน้าแล้วมันจะเยิ้มอะไรเงี้ยสำหรับสูตรอันนี้นะคะผสม เอส พี เอฟ นะคะก็คือสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะทา ช็อตเดียวจบ แต่ข้อแตกต่างคือว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นขนาด สี่สิบมิลลิลิตร เด้อ ให้ดูนิดนะคะ สี่สิบมิลลิลิตร ส่วนมากครีมทาหน้าเนี่ยถ้ามันไม่ ห้าสิบ มันก็ สามสิบ นะคะ เพราะนั้นอันนี้ก็เรียกว่าใหญ่กว่าไซส์ที่แบบเห็นมีขายทั่วไปหลายๆอันเหมือนกัน แต่ว่าก็เล็กกว่าที่เป็นเป็นแบบพวกกระปุกนะคะ เนื้อเนี่ยพิมพ์ได้ test ตั้งแต่ตอนที่อยู่ในงานเลยนะคะ เรียกว่าเอามาป้ายบน แขนตรงนี้ดูนะคะ เรียงกันทั้งหมด สาม สูตรเลยนะคะ หลังจากผ่านไป ห้า นาที เราก็ไปลองดูกันเลยค่ะว่าอันไหนมันซึมยังไงไงบ้างค่ะ ก็เห็นกันชัดๆเลยนะคะว่าเจ้า light เนี่ยค่ะจะซึมเร็วที่สุด แล้วก็ดูเนื้อลักษณะของเนื้อ texture เขาเนี่ยนะคะ จะแบบว่าไหลๆมากที่สุด เพราะนั้นยังไงดูรูปแล้วคงไม่พอนะ เราต้องแบบมาดูกันเลยแบบนี้ชัดๆนะคะ อันนี้ rich นะคะ อยู่ริมสุด อันนี้ light อันที่สอง จะได้เรียงเหมือนตอนที่เปิดให้ดูตอนแรกนะคะ เนื้อครีมแบบคนละคนละ texture กันเลยอะ คือแบบอันนึงเข้ม ดูดูหนากว่า ส่วนอันนี้อันที่สามนะคะ standard มากเลยถ้าเกิดเป็นประเภท <laughs> ผสมสารกันแดดนะคะ จะออกเป็นสีครีมครีมเหลืองๆ เห็นไหม นะคะ อันนี้เนี่ยเนื้อจะข้นกว่า ตบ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 ปุ๊บติดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ส่วนที่เป็นเนื้อ light นะคะ เบาบางกว่าเยอะเลย ส่วนเนื้ออันนี้ไม่ต้องกังวล อันนี้ก็ไม่ได้หนามาก อันนี้จะหนาประมาณเท่าๆกันกับสูตร Rich นะคะ แต่ผสมสารกันแดดก็จะมีสีออกครีมครีมนิดนึงนะคะ อย่างนี้ เรียกว่าเป็นลายใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลย เพราะเขาให้เอกสารมาอ่านด้วยนะคะ บลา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 พอเปิดผ่าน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 ไปก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาต้องการจะบอกค่ะว่ามันเติม น้ำให้กับผิวได้ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เดี๋ยวพิมจะต้องเอามารีวิวกันอีกรอบนะคะ เพื่อที่จะได้ดูว่าเฮ้ยมันเติมน้ำจริงเหรอ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพิมสั่งเครื่องที่แบบว่าใช้ในการเช็คสภาพความชุ่มน้ำของผิวเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเมื่อไหร่พอมันมาปุ๊บผลิตภัณฑ์ทุกๆชิ้นนะคะ ที่พิมเอามา test เนี่ยค่ะ ก็จะต้อง test โดยการใช้เจ้าเครื่องนั้นดูนะคะ จะได้รู้ว่ามันเป็นอย่างไรไงกันบ้างสำหรับวันนี้นะคะก็คืออย่างที่บอกคืออยากจะเอา เขาเรียกประสบการณ์ในวันนั้นมาแชร์ให้ฟัง แล้วก็เอาเจ้าผลิตภัณฑ์เซตใหม่นี้มาให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างอยากจะให้ดูตอนนี้ก่อนเลยว่าตอนนี้มันเริ่มซึมแล้วนะ อันนี้เห็นไหม ถ้าเกิดคุณเคยดูที่พิม test กันแดดนะคะ คุณจะเห็นว่าพิมพ์เวลาที่ป้ายหลายๆอันทิ้งไว้เนี่ย บางทีครีมมันเกาะอยู่นะคะ แล้วมันก็ทิ้งคราบ แต่มันจะไม่ค่อยยอมซึม อย่างอันนี้เราเห็นเลยขนาดแม้กระทั่งเป็นสูตร rich นะคะ มันก็เริ่มที่จะซึมแล้วนะคะ อย่างเจ้าตัว light นี่ไม่ต้องกังวลเลยหูหายไปแทบจะครึ่งหนึ่งของปริมาณแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ซึมเหมือนกัน เพราะปกติถ้าเกิดมันผสมสารกันแดดเนี่ยนะคะ มันจะทิ้งคราบเยอะมากๆ บางยี่ห้อ ถ้าเกิดว่าคุณติดตาม Instagram พิมพ์เนี่ย ทิ้งคราบขนาดเรียกว่าต้องเอาสำลีชุบน้ำมาขูดดึงออกกันเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ยอมที่จะซึมเอาละค่ะ วิดีโอนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพิมจะต้องเอาขวดไปล้างแล้วก็ไปเติมน้ำดื่มซะหน่อยนะคะ เอาละค่ะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ